สวัสดี นี่เหมียวเอง วันนี้เหมียวจะพาเพื่อนๆไปทำยา จะทำยังไง ตามเหมียวมาดูกันเลย สำหรับการทำยานะ ก็ทำกันได้ง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายลงทุน แต่จริงๆแล้วสายฟรีก็ทำเองได้ง่ายๆนะ เพียงแค่มีอุปกรณ์ไม่กี่อย่าง อันดับแรกที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือขวดนะ สามารถซื้อได้ที่นายกเทศมนตรีเลยในราคา 0.1 รูมิเท่านั้น และพอเราได้มาใช่ไหม เราก็มาที่มาทิวดา และยาจะมี2ขนาดให้เพื่อนๆทำนะ ก็คือขนาดเล็กใช้ขวดเปล่า1ใบ แล้วก็ใช้ Red Herb 2 ชิ้น เดี๋ยวเราลองทำกันเลยพอเรากดคราฟเราก็จะได้ขวด potion ออกมา1ขวดนะ ซึ่งขวดเล็กจะเพิ่มเลือดให้เรา 20 point และตอนนี้สามารถขายได้ในตลาดอยู่ที่ราคาประมาณ 4.5 บาทต่อ1ขวดนะ ส่วนขวดใหญ่ก็จะใช้ขวดเปล่า1ใบ Red Herb 2 ชิ้น แล้วก็ Green Herb 2 ชิ้น น้ำผึ้งอีก1โหลนะ งั้นเรามาคราฟกันสำหรับจุด drop สมุนไพร เหมียวเคยทำคลิปเอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถกลับไปดูได้ โดยคลิกที่ตัวไอด้านบนนะคะตอนนี้เราก็ได้ potion ใหญ่ออกมาอีก1ขวดนะ ซึ่ง potion ใหญ่จะเพิ่มเลือดให้เราถึง 50 point เลยทีเดียว แล้วก็ตอนนี้ขายได้ในตลาดอยู่ที่ขวดละประมาณ 10 บาทนะทุกคน ซึ่งก็เป็นอาชีพที่ดีเลยทีเดียวนะ ถ้าใครอยากจะลองทำขายดูในตอนนี้สำหรับสายฟรี ลงทุนนิดหน่อยแต่ก็ได้กำไรอยู่ ยังไงก็ลองไปทำดูกันนะ วันนี้เหมียวไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ